ยกนิ้วโป้งให้เลย เอมิราเมาส์แรง อดีตสามี ไพบูลย์มีพฤติกรรมแบบนี้ในศาล ยังคงอยู่กันต่อกับประเด็นร้อนแรงระหว่างไพบูลย์แสงเดือน กระต่ายพรรณนิภา กับอดีตภรรยา เอ๋มิรา ที่เกิดการฟ้องร้องไปมาและยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ 8 พฤศจิกายน 2564 พวกเขาได้เผชิญหน้ากันแล้วที่ศาลจังหวัดเลย และทางด้านเอ๋ก็ได้พูดว่า ทางเราพร้อมรับคำท้ากล้าสาบานอยู่แล้วค่ะ รอแค่เขาพร้อมวันไหนค่ะ ส่วนวันนี้มาไม่ได้วิตกกังวลเลยค่ะ เพราะหนูพูดแต่ความจริงเลยไม่รู้ว่าจะไปวิตกกังวลตรงไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความเคลื่อนไหวหลังขึ้นศาล โดยทางด้านอดีตภรรยาเอ๋มิราได้เคลื่อนไหวโดยการโพสต์ข้อความว่า วันนี้หนูขอขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ พี่เบิร์ต พนา ป่าเทพ เดิงนกทา พี่ทนายเก่ง และทีมงานทุกๆคนที่มาให้กำลังใจเอ๋ เอ๋นึกว่าโลกจะลืมผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เอ๋รู้ว่าเอ๋ไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ทั้งครอบครัวและ FC ที่ส่งกำลังใจมาให้ วันนี้และวันต่อๆไป เอ๋จะสู้ให้โลกรู้ว่าพลังของความดีและความจริงมันมีอยู่จริง ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะคะ บทเรียนของชีวิต ต่อมาเธอก็ได้โพสต์ว่า สาบานตนต่อหน้าศาล ถ้าพูดเท็จขอให้ครอบครัววิบัติมีอันเป็นไป พูดออกมาแต่ละคำ คำว่าชิบหายลอยมาเต็มหน้าศาลเลย ฟ้องเราแต่ไปนั่งร้องไห้ แอบมองตาฉัน ฉันเลยแอบยกนิ้วโป้งให้ number one จริงๆทนายเขามองหน้าเรา เราก็ยิ้มให้ ทนายเราถามนิดเดียว ร้องไห้ไม่หยุด ถามอะไรก็ตอบว่าจำไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง จบ สคริปต์วันนี้ก็คือ ผมจำไม่ได้ครับ ในขณะเดียวกันทางด้านไพบูลย์อดีตสามีก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยโพสต์ภาพคู่กระต่ายพร้อมข้อความระบุว่า ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาเสมอมา ฟ้าหลังฝนจะงดงามที่สุดกระต่ายพรรณนิภา แฮชแท็ก ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย